สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาพ้อกันอีกแล้วค่ะในช่องกินแซบแบบนัวๆค่ะมื้อนี้
กินแซบแบบนัวๆครับ
ตำ Salmon ค่ะ
ครับมาเด้อครับ
มาเด้อค่ะ ตำ Salmon เด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีข้าวปุ้นค่ะ ใส่น้ำปลาแดกของกินแซบแบบนัวๆคือเก่าค่ะ แล้วก็กระเทียมโทนดองคือเก่าค่ะ กระเทียมโทนดองของเราสินค้าของเรามี อย.เด้อค่ะ อืม
แซบขนาด
สด แต่น้ำปู บักสะตอ เผ็ดบ่ล่ะ ผู้หนึ่งซ้ายผู้หนึ่งขวา
บ่เหลือบ่เผ็ดปานใด บ่เหลือแซบอยู่
อืม บ่ได้ต้มข้าวปุ้นมา อืม เสียงนก เป็นจั่งใดบักอันนั้น บักลาดิด
จักสิบอกรสชาติจั่งใดเว้ย
คักบ่
ก็ แล้วแต่คนมัก แต่ก็บ่ปานใด
อืม อืม อ่อนดีดี ผักอ่อนดีดี จักเผ็ดบ่เผ็ดเบิ่งจากสีโลดว่าติ
แซบอยู่พอดีเลย
พอดีเนาะ นำเลยล่ะ
สะตอนำครับ
อืม ขาย เวลากินก็ใส่น้อยบ่เป็น หยุมใส่เลยค่ะ เพราะว่ากินอีหลี สะตอ อืม
ครับ
เอาบ่ยอดกระถิน หมากกระถินอ่อน
เอาอยู่ กินของแซ่บ
มันบ่แซ่บบ่อ่อนปานใดดอก อันนี้ก็คักคือกันเดะนี่ ยอดนี่ มีหมู่ท้วงบ่ล่ะ
หือ มีอยู่
มีหมู่เห็นบ่
เขาเบิ่งอยู่หมู่ติดตามอยู่
อ้า เอาคือได้ไป อั่น ถ่าย ถ่ายคลิปเขาว่าว่าบ่
ก็ถามอยู่มีสอบถามเข้ามาอยู่
หมกนาว สับ กรอบดี คือหัวไชเท้าถ้าผู้มามักนะคะ บักแรดิตนะ
อืม
อืม
นี่นะ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร กินเลย คือเก่าล่ะค่ะอยู่บ้านเด้อค่ะ ช่วงนี้ปิดเทอมอยู่หนองคายเด้อค่ะ ปิดเทอมอยู่หนองคาย จะถามว่าโอ๊ยอยู่หนองคายเนี่ย นัดรับได้บ่นัดเอาได้บ่สินค้า ช่วงนี้ขอ เด้อค่ะ มันเป็นช่วง การแพร่ระบาดเนาะ คือสิเข้าใจกัน ส่งอย่างเดียว อืม สด
ครับบ่
บ่ได้เอาหอมมากินเนาะ หอมมันหัวใหญ่นะ ลืมลืม แม่ เอาถาดอันพักมาให้นะ อ่อนๆนี่เติ้น เติ้นเอายัง
อันนั้นแหละ กับยอดกฐิน
ยอดกระถิน
แต่ว่าอยู่นี่ก็ยังอยู่
เนาะเอาอันนี้ก่อน เอาบ้านอยู่หอมป้อม
เอา
คักเด้เนาะ
คักเนาะ
แปะซะผักหลายๆผักกรอบๆจังซี่แหม คักอยู่เด้
อื้อหือ พ่อเลามักคักแปะซะ
เนาะคุณพ่อเนาะคุณพ่อมักมักแหมแปะซะผักหลายๆ
บ่มี อั่น บ่ ยามบ่มีปลาเลาก็กินแต่ผัก เขาเอิ้นมีเอ่อ
กับข้าวปุ้น
มีส่วนว่าซั้น
กับแม่นค่ะมีส่วน
มันส่วนขึ้นเนาะ
<laughs> ส่วนขึ้นอย่างเดียวละ คักคือกันเด้ไทเรือนนี่กินข้าวแซ่บเด้ไทเรือนนี่
กินอยู่เบิดมื้อเอาโลด
กินหมดมื้อ
บ่เซาซบเซาปากจักเทื่อ
เอิ้นเอิ้นคนมาซุมเนาะบัดนี้เนาะ กินนำกันบัดนี้เอ้อ แบบ กินหลายคน กินกับ Salmon แซบ
กระเทียมครับ สั่งมาแหละแซบกรอบขนาด สนใจทักเข้ามาทางเพจเลย
น้ำปลาแดกนัวหลายตวงดวง เทจกเลย ต้มเองค่ะ สินค้าเฮาน่ะเฮ็ดเองต้มเอง นุ่มว่ะ
บ่มีนะ
คักเด้ บ่เผ็ดปานใดแซ่บพอดี
ละเผ็ดหลายก็กินยาก
อืม
ส่ำนี้พอดี
อืม ใส่อีปู นัวขนาด
อืมถือกระปูดองพร้อมคำ
อืม
บ่มักแลลิ้น
คักแน่นอนบัดติ
บ่ปานใดเลย
เขาบอกว่า เสียงคือสิเป็นมหาเนาะในอนาคตพะนะ <laughs>
อืม ลองเบิ่งซั้นแหล้ว เป็นเบิดครับ
หัวก่อน
บ่เกี่ยงงาน ว่าแต่ได้เงิน
มหา บ่แม่นสิไปได้ไปหาเป็นอัน สวดอัน อันเวลาหน้าศพหั้นนะ
อันนั้นล่ะ
อิติปิโสนะ <laughs>
จั่งได้เงินดี บ่อึดแต่เงินใช้
คือ <laughs> คือบักเติ้นคือคักเด้อ
เฮ็ดนำวัดได้บุญพร้อมเด้อครับบอกไว้เลย
อืม อืม เรามักไปวัดเด้อสิบอกให้ เราบ่ได้เราบ่ได้เป็นแค่เสียง เรามักไปวัด เราเรียนอิหยังบัดนี้รู้บ่นี่เราเรียนอิหยังปริญญาตรี
อืม บ่ต้องบอกเขา
<laughs>
บ่ต้องบอก
ไม่บอก
เราเรียนอิหยังเราก็เรียนไป เรามีหน้าที่เรียน
อืม เป็นการเรียนที่ดีและได้บุญเด้ของแก
เรียนพร้อมได้บุญพร้อมครับ มีสาขาเดียว
อืม คักแท้ล่ะ <coughs> กินนำกันแล้วทรงแซ่บกินผู้เดียวบ่ปานใด ตำบักหุ่งน้ำลวงๆมันแซ่บน้ำหลายๆค่ะ แต่ว่ามันมันก็เกี่ยวกับปลาร้านี่แหละ มันถึงเป็นแบบนี้ ปลาร้าเราไม่เค็มนะคะ พอดีแซ่บแล้ววะ มักไผมักมันน่ะ แล้วแต่ผู้บริโภค สิไปบังคับไผก็บ่ได้
ลองสั่งไปซิมเบิ่งก็ได้ครับ จักขวดสองขวดก่อนก็ได้
จักขวดหนึ่งเนาะ ขวดละสามสิบห้าบาทค่ะ สามขวดหนึ่งร้อยบาท
ทักมาทางเพจเลย จัดส่งของซุมื้อ
ตำกินทุกวันแล้วเนี่ย สินค้าของเราต้มต้มต้มมื้อต่อมื้อเด้อค่ะ น้ำปลาร้านี่ต้มวันต่อวัน ไม่มีการค้างสต็อกไว้นาน
บ่ค้างครับ บ่พอพร้อม <laughs>
ไม่พอขาย <laughs> ที่บ่ค้างเพราะว่าบ่พอขายติ
อืม เลยบ่ค้าง
อืม
ผักนี่ก็แซ่บปานหยัง
คักเลยค่ะต้น
คักแล้ว ให้ค่าบ่เข้าพู้นแหล้วคักหลาย
อืม ให้แล้วมันเผ็ดเนาะ
อืม กินโลด
ก็สิได้ไข่ให้พาเขาอันนี้สิไข่คือกันเหรอโอ้ทิชชู่อยู่ไสวะ
เนี่ยมาซั่ว
อืม อืม เลิศ อืม เข้าไปตอนออกจอเถอะ
ไป
มันสิยาวเนาะ อ่ะ ขอบคุณเลย ขอบคุณหลายๆค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ ฝากติดตามรับชมช่องกินแซบแบบนัวๆนำเด้อครับเด้อ ผู้ใดสนใจสินค้าก็ทักมาเลยครับทางเพจเด้อครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ